โอเคนะครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่าน ก็วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนายเน็กนะครับ ก็ในวันนี้นะครับเราอยู่กับการ solo rank เหมือนเดิมนะครับใน rank Supreme นะครับ58 ดาวนะครับ ก็ในวันนี้เนี่ยอยู่กับฮีโร่ที่เราคุ้นเคยนะครับก็คือยีน่านั่นเอง ในวันนี้เนี่ยเราชนเลนเป็นตัวของฟลอเรนติโนนะซึ่งเป็นฮีโร่ offlane ที่ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆนะครับ วันนี้มาดูกันว่า เราจะสู้ฟลอเรนได้ยังไงนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเลนแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับช่วงต้นเกม แล้วก็ผมก็จะอัพ2นะครับตามสูตรปกติเลยนะครับ ยีน่าอัพ2มาเคลียร์ wave นะ โอเคฟอร์เรนเขาก็ลำค่อนข้างที่จะช่ำเลยนะครับ แล้วผมตอดไงประเด็นเนี่ยแล้วผม passive ใส่ตัวของฟอร์เรนนะ แล้วฟอร์เรนเขาไม่ยอมนะครับเขาปาดอกใส่ผมนะครับ แต่ว่าผมก็ ปา skill 2ไป skill 1เก็บตัวของฟอร์เรนมาได้นะครับ เป็น first blood damage ยีน่าต้นเกมนี่ก็แรงอยู่พอสมควรนะครับ อย่าประมาทนะ แต่เมื่อกี้เราก็เจ็บเหมือนกันนะโดนฟอร์เรนลำโอเคครับ เราก็จะ มาทำการ เอาปูนะ แล้วก็มาเคลียร์ wave เหมือนเดิมนะครับ โอเค ได้ฟอร์เรน เป็นช่วงต้นเกมก็ถือว่าดีเลยนะ เพราะว่าฟอร์เรนเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ถ้าได้ต้นเกมเนี่ย เขาจะเก่งมากๆนะครับ โอเคผมทำการ warp กลับบ้านนะครับ โอเคครับผมก็กลับมาเลนกันอีกหนึ่งรอบครับ แล้วฟอร์เรนปาดอกแบบนี้ผมทำการเคลียร์ creep นะเพื่อให้ได้เวล4ก่อนเขาครับ จังหวะนี้ผมเวล4แล้วผมเตะไม่โดนครับฟอร์เรน flicker ออกครับ skill 1ผมไม่โดนครับ แต่ว่าฟอร์เรนยังเวล3อยู่เลยผม flicker เข้าไปเล่นกับฟอร์เรนอีกหนึ่งรอบ แล้วผมกดตีทำไมไม่ตีล่ะเฮ้ย จังหวะนี้ผมกด ulti ไปแต่ฟอร์เรนเวล4ก่อนครับ ulti ส่วนผมตายนะ โอเคครับ เกิดมาใหม่ครับ ดูเหมือนว่าฟอร์เรนนะครับจะไม่กลับบ้านนะ เลือดเหลือแค่นี้นะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะตามทันนะผม skill 1เข้าไปที่ creep นะครับ แล้วก็ไหลไปที่ในพุ่มครับ กด ulti มาเก็บฟอร์เรนไปได้นะครับ ฟอร์เรนนี่ค่อนข้างที่จะประมาทเลยนะช็อตนี้ เลือดน้อยๆแล้วไม่กลับบ้านด้วยนะครับ ก็เสร็จเราไปนะ ถือเป็นการแรกนะเมื่อกี้ที่เราโดนมันเขาฆ่าไปนะครับ คีล่ามานะครับ ผมก็ทำการเดินหนีนะ โอเคเลนบนเหมือนจะมีประเด็นครับ ตัวของสจวตไปเก็บ ฮายาได้นะครับ ผมเอาปูนะครับ เพราะว่าฟอร์เรนเขาไม่อยู่นะ ช่วงนี้ฟอร์เรนเขาเริ่มน่ากลัวแล้วนะครับ หลังจากที่เขาเวล4เนี่ยฟอร์เรนจุดเด่นของเขาก็คือ ulti ที่แบบกันซีซีนะครับ เราก็ต้องระวังนิดนึงนะ โอเค ผมก็รอนะครับ ฟอร์เรนเขาจะโผล่นะครับ ฟอร์เรนคนนี้ก็ลำค่อนข้างที่จะรัวอยู่นะ จังหวะนี้ผมก็ skill 1เข้าไปนะครับ แต่ว่าเตะฟอร์เรนไม่โดน ฟอร์เรนเขา ulti สวนผมแล้วลำยับ จังหวะนี้ผมกด ulti แล้วก็ skill หนึ่งออกมาได้นะครับ เนี่ยเห็นไหม คือถ้าเขาได้แปะ ulti นี่ก็คือแบบแทบจะไร้เทียมทานเลยนะครับฟอร์เรนก็ขออนุญาตกลับบ้านเลยละกันนะครับเลือดโคตรน้อยโอเคครับผมก็ขออนุญาตมาเคลียร์ creep เกยละกันนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราเคลียร์เราเลือดน้อยนะครับแล้วเรากลับบ้านฟอร์เรนเขาเคลียร์ wave ก่อนเรานะ เขาก็น่าจะไปเล่นตรงกลางก่อนเรานะครับ โอเคผมก็บอกเพื่อนนะว่าเราไปเติมที่หลังนะนี่ไงฟอร์เรนเขาโผล่กลางแล้วนะครับ ผมก็จะเดินไปนะครับโอเคดูเหมือนว่า คีร่าจะเลือดน้อยผม flicker เข้าไปนะครับกด ulti เก็บคีร่ามาได้นะครับแล้วฝั่งตรงข้ามเหมือนจะโผล่บนเยอะนะครับ แล้ว creep กลางมีผมจะเคลียร์ creep กลางนะเพื่อไปเอาป้อมกลางเลยนะถ้าได้ป้อมกลางมานี่บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลยนะโอเคก็ได้ป้อมกลางมาฟรีๆแบบนี้เข้า blue ต่อเลยนะ คีร่าไม่น่ามี blue ใช้นะครับเพราะว่า blue มันอยู่กับเราเรียบร้อยโอเคครับได้ blue กันเป็นที่เรียบร้อยผมก็จะทำการมาเอาตัวของนกฮูกนะครับ ผมจะเรียกมันว่านกฮูกนะครับตลอดไปแล้วกันนะครับตัวนี้ ได้นกฮูกเสร็จผมก็มาทำการเคลียร์ล่างครับผมโอเคชิ้นแรกผมว่าจะออกเป็น Dominator นะครับเอาไปมาผมว่าจะออกเป็น มุลาแล้วกันนะครับ แล้วฟอร์เรนมาอยู่ตรงนี้ครับผมทำการ skill 2ไปนะครับแล้วก็ ulti ไปเตะโดนนะครับตัวของฟอร์เรนไปได้ตี1ทีนะครับแล้วก็ทำการ combo ครับเก็บตัวของฟอร์เรนไปได้ครับผม ก็เมื่อกี้เรากดโชคดีครับทำการเตะฟอร์เรนไปได้นะครับเลยฆ่ามันได้นะครับฟอร์เรนโอเคครับพอได้ฟอร์เรนที่เรียบร้อยผมก็จะทำการมาเอาป้อมล่างนะครับโอเคครับตีไปก็ทำการได้ป้อมล่างไปนะครับก็ทำการมาเคลียร์ creep อีก1 wave นะครับแล้วคีล่ามาแบบนี้ผมทำการสวนไปเล็กน้อยครับ คีล่าได้1เจ็บนะคีล่าเจ็บแบบนี้ครับผมก็ทำการจะมาดักนะเผื่อได้ฆ่าแล้วคีล่าเขา skill หมดแล้วครับผมก็ใส่ skill 1ไปเก็บคีล่ามาได้นะฟอร์เรนมาลำครับ แต่ว่าผมมี ulti แล้วก็ skill 1ออกมาได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ออกนะครับ จะรอดักนะเผื่อได้ฆ่าใครอยู่ตรงนี้นะ แล้วเหมือนฟอร์เรนเขาจะกลับไม่ได้ครับผมก็ skill 1เข้าไป ulti เก็บนะครับ เมื่อกี้แอนเน็ตกลาง ulti นะครับกันตัวของฟอร์เรนไว้นะแล้วมันจะมี fight อีกหรือเปล่าตรงนี้ผมรออยู่นะครับถ้ามีใครแหลมมาอีกนิดนึงนะผมน่าจะเก็บได้นะครับโอเคน่าจะไม่มีอะไรนะผมก็ขออนุญาต warp กลับบ้านเลยละกันนะก็ไม่ค่อยมีอะไรนะผมก็มาทำการเคลียร์ wave บนเลยนะครับทำการเคลียร์ wave นะป้อมบนนี่ รอแร่แล้วนะครับเหมือนใกล้จะไปแล้ว โอเคแล้วฟอร์เรนเดินมาแบบนี้เหมือนเขาจะใส่เราแสดงว่ามีเพื่อนนะครับ มีเพื่อนเขาอยู่แน่นอนแถวนี้ โอเคตัวของซินนะครับสั่งบวกแล้วเขาเข้าไปกลางวงล้อมแล้วครับซิน คีล่าอยู่ตรงนี้ครับแล้วซินจะเก็บตัวฟอร์เรนได้หรือเปล่านะครับ จังหวะนี้ผม skill เข้าไปแต่ว่าเหมือนจะโดนอะไรสักอย่างนะครับหายไปเร็วนะครับเมื่อกี้น่าจะโดน skill 2 UA ด้วยนะ ขู่ละลายเลยนะครับ จังหวะนี้ยังไงครับคีล่ารอดหรือเปล่า จังหวะนี้โอเค โอเมก้าฟิกเข้าไปเก็บข้างล่างก็เหมือนจะมีประเด็นนะครับ สจวตเข้าไป โซโล่เลยนะสจวตรอดไหมเนี่ยโอเคไม่รอดโอเคครับเกิดมาใหม่ครับตรงกลางเหมือนฝั่งตรงข้ามจะดัน creep มาสูงนะ แล้วโอเมก้าเข้าไปเล่นแล้วนะครับ โอเมก้ายังไงเหมือนจะทำอะไรไม่ได้ไปมากกว่านี้นะ แต่น่าจะเบดบูมาได้นะครับเพราะว่าป้อมฝั่งตรงข้ามมันหายหมดแล้วนะจะเข้าปงเข้าป่าฝั่งตรงข้ามนี่ก็ ง่ายนะครับ โอเคเหมือนจะมี fight หรือเปล่าไม่มีนะครับก็มาเอา Dark Slayer นะครับเพื่อนเขาสั่งแล้วนะ คนสั่งนี่ไม่ค่อยทำเท่าไหร่นะบางทีแต่ละเกม โอเคได้ Dark มาครับผม ก็ตอนนี้ผมได้มุลามาแล้วครับชิ้นต่อไปผมจะออกดาบแดงเลยนะครับ เพื่อความแรงนะครับโอเคเพื่อนปล่อยตัวของ Dark นะครับไปเคลียร์บนแต่ว่าฟอร์เรนเหมือนจะอยู่ตัวเดียวหรือเปล่า ผมอยากได้ฟอร์เรนนะครับแต่ว่าซินอยากได้ ไอ้นี่ <laughs> อยากได้มังกรนะครับทำไงทีเนี้ยก็ต้องไปช่วยล่างนะครับ โอเคเหมือนจะมี fight เล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ ผมอยากใจผมอยู่กับฟอร์เรนนะเนี่ยแต่ว่าเพื่อนตีมังกรตีก็ตีวะ ซิน ulti เขาก็มีนะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันเขากลัวฟอร์เรนหรือเปล่า จีล่าเข้ามานะครับแต่ว่าเรายังได้นะครับตรงกลางครับเหมือนจะมี fight อีกแล้วครับโอเมก้าตายนะครับโอ้โห ผมแค่เดินมาผมก็ตายแล้วนะครับ ยัง flicker สวนเขาอีกโอ้โหไม่รอดนะครับ แค่เดินผ่านก็เลือดลดแล้วอะ แล้วเพื่อนเหมือนจะตายอีกแล้วครับโอ้โหเมื่อกี้ เหมือนแยกกัน fight เลยนะ ตายหมดทั้งทีมครับผมผลจากการแพ้ fight ไปเมื่อกี้ครับดีแล้วนะครับยังไม่ถึงบาแลกนะ แต่ว่าเสียกันโล่งเลยนะครับป้อม ข้างบนกับ ตรงกลางนี่โล่งเลยนะ ยังเหลือบาแลกอยู่นะโอเคก็ยังดีครับผมจังหวะนี้ก็พยายามเคลียร์ creep ออกไปก่อนนะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เดินเดินมาเข้าพงเข้าป่านะครับก็เพื่อนไปเคลียร์โคล่าง2ตัวเลยนะผมก็ต้องมา อยู่แถวๆบูนะเผื่อมันมาเวทสกอร์ดูดีครับแต่ไปตายหมดนะเมื่อกี้ พอเล่นโผล่บนแล้วนะครับ โอเคจังหวะนี้ผมก็จะไปดักพุ่มตรงนี้เลยนะ เพราะว่าเปิดตาไม่เห็นผมนะครับ แต่ว่าเหมือนฟอร์เรนเขาจะระแวงอยู่นะ โอเคผู้โชคดีก็คือตัวของไอ้นี่นะครับยูเอปลาแรงดีนักเก็บไปครับ โอเคผมก็จะออกเลยนะ ที่จริงผมไม่ต้อง skill หนึ่งออกก็ได้นะผมน่าจะไปดักสักนิดหนึ่งโอเคไม่เป็นไร ก็ถือว่าได้ยูเอมา1ตัวนะครับเมื่อกี้ ฟอร์เรนเหมือนจะหลุดเดี่ยวหรือเปล่าตรงนี้ เพื่อนต้องมาแล้วมั้งโอเคแล้วเพื่อนมาแต่ว่าเพื่อนแต่ละตัวนี่ มีแต่ support ทั้งนั้นแล้วในจังหวะนี้ฟอร์เรนเขา ulti พุ่งออกมาแล้วเหมือนจะแปะไม่โดนนะผมก็ทำการ flicker แล้วก็เตะฟอร์เรนไปนะครับ skill 1นะครับแล้วก็ตามด้วย skill 2แล้วก็ตีธรรมดาเก็บตัวของฟอร์เรนมาได้นะครับ เมื่อกี้ฟอร์เรนเขาแปะ ulti ไม่โดนด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีกับเราไปนะหายาไปเจาะเลนล่างเลยนะครับโอเคผมออกทอยมาก่อนนะครับ ทีแรกว่าจะออกดาบแดงแต่ว่าเวทเขาจะแรงเหมือนเกินนะครับที่เราเห็นนะหลายๆช็อตโอเคผมก็ทำการมาเคลียร์ล่างนิดนึงนะครับ ตรง dark เหมือนจะมีประเด็นหรือเปล่าผมก็เดินมาครับ แล้วเหมือนฝั่งตรงข้ามจะออกหรือเปล่าครับ โอเคเดินติดไรเนี่ย โอเคปลาหมึกเดินมาแบบนี้ผมก็ skill ไปโอ้โห skill หนึ่งไม่โดนนะปลาหมึกสาด ulti สวนนะครับ แล้วฝั่งเราเหมือนจะโดนยูเอะปาเหมือนจะเกือบตายหมดแล้วนะ โอเคผมก็มาดักตรงนี้เลยนะครับ แล้วเหมือนเขาจะรู้นะ ไม่มีอะไรผมว่าเขาน่าจะดูมังกรนะครับ โอเคฟอร์เรนเดินมาแบบนี้เหมือนเขาจะเห็นผมนะ แต่ว่าเพื่อนในโลกันเยอะเลยนะครับผมก็ไม่โซนดีกว่านะครับออกมาดีกว่าโอเคก็นี่ไงเขาเอามังกรจริงนะครับ ผมก็เลยสั่งเพื่อนบวกเลยนะครับเพราะว่าฮีล่าโผล่บนนะตรงนี้ก็น่าจะคนน้อยกว่าแน่นอนนะ โอเคฟอร์เรนโดนเก็บไปนะครับ combo ไปที่ตัวของเคสนะโอเค เลนกลาง creep น่าจะเข้านะครับผมก็ต้องรีบไปตรงกลางนะ นี่ไงหายาเขาเดินมาแล้วนะ ตาม step โคตรแรงแล้วหายาตอนนี้ ปาไปหนึ่งรอบนะครับ โอเคแล้วเพื่อนไปเก็บหายาได้นะหายาเขาแบบสูงนะครับหลุดเดียวหลุดเดียวโอเคจังหวะนี้เหลือแค่คีล่ากับตัวของ UA เท่านั้นนะครับเราก็ จะสามารถจบเกมนี้ได้นะครับแล้วเพื่อนไปเก็บ UA ได้นะครับที่เห็นผมเดินติด creep เมื่อกี้ก็คือผมกลัวแบบเขามาเคลียร์แต่ว่าคีล่าอยู่ตรงป้อมเขาแล้วนะครับปกติถ้าแบบ คนเล่นเป็นๆหน่อยเขาจะแอบแบบแอบมาเคลียร์ creep อะไรนี้ โอเคจังหวะนี้เหลือแค่ขึ้นบ้านแล้วตัวของฟอร์เรน flicker เข้ามาแปะครับผมก็ combo ช่วยเพื่อนไปนะครับฟอร์เรนนี่โอ้โหกว่าจะตายนะ จังหวะนี้อยากได้ดาวแล้วผมก็ skill หนึ่งเข้ามาเก็บป้อมเลยนะครับ ตีธรรมดาเก็บป้อมไปได้นะครับผมก็เป็น rank Supreme นะครับ Conqueror 59 ดาวนะครับ นี่ไงอีกดาวเดียวก็จะ60 ดาวแล้วนะครับก็จบกันไปในเกมนี้นะเป็นยีน่าเหมือนเดิมนะฮีโร่ที่ ชอบเล่นที่สุดนะเล่นง่ายแล้วก็ค่อนข้างที่เก่งด้วยนะ นี่ไง damage 13%น้อยกว่าฟอร์เรนอีก แต่ว่าได้ MVP เฉย โอเคครับก็จบกันไปในเกมนี้ ก็ถ้าใครชื่นชอบซีรีส์การ solo rank ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ผมนายนี้ก็ขอกล่าวสวัสดี แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายครับผม